รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยร้านอาหาร Why Here Bar and Bistro Major Cineplex รัชโยธิน สตูดิโอรามินทรา สตูดิโอถ่ายโฆษณา ภาพยนตร์ และจัดอีเวนต์
และนี่คือรายการ
ไส้กิ่ว
แจ็คไม่อยู่พ่อมันป่วย
ไม่อยากแค่ป่วยอย่างเดียวอยากให้ตายด้วยเลย
อยากเล่นใหญ่มากเลยทำยังไงดีอ่ะพ่อวันนี้เรานะคะจะไปทัวร์กันแถวๆนนทบุรีของอร่อยเยอะมากร้านแรกนี่เลยค่ะราเมนลิกิอยู่ที่ชิครีพับลิกราชพฤกษ์ค่ะพ่อ
ครับ
ไปจ้ามาใส่มาเซ
มาสิมาสิ
วันนี้ไส้กิ่วจะพาปิงปองและพ่อป๋องคู่หูกินจุไปกินอาหารร้านอร่อยที่นนทบุรี ทั้งราเมงเผ็ดสุดซีดข้าวหมกไก่สูตรเด็ด ปิดท้ายด้วยร้านเนื้อย่างวากิว บอกได้เลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาด ถ้าพร้อมแล้วไปกินกันเลย
โอ้ยพ่อมาดู
โอ้
เป็นยังไงเหมือนอยู่ญี่ปุ่นไหม
ย เหมือนมากนะรับประทานมาก
สวัสดีนะลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หนูจ๋าการที่พี่มาที่ราเมนริกิเนี่ยกับคุณพ่อเนี่ย
ค่ะ
มันลดตรงไหนล่ะเรามันมีแบบจุดพีคที่คุณมาคุณต้องสั่งมันเพราะอะไร
จริงๆต้องเป็นราเมงค่ะ
จ้าอ๋อ
ได้ใช่หลักๆของเรานะคะจะมีน้ำซุปมิโซะค่ะ
จ้าลูก
ครับ
ทงคตสึจะเป็นกระดูกหมูค่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ดังมากๆก็คือเป็นซุปปลาอาโอบะค่ะตัวนี้เป็น double soup เลย
ร้านนี้มีชื่อว่า ราเมงริกิเป็นร้านราเมงเผ็ดสูตรเด็ดจากญี่ปุ่นแท้ๆที่เจ้าของชาวญี่ปุ่นได้นำสูตรมาจากโตเกียว ความเด็ดคือรสชาติซุปที่หอมเป็นเอกลักษณ์เหมือนบินไปกินที่ญี่ปุ่น เมนูที่ทางร้านแนะนำก็คือสาวหน้าราเมง ที่มีความเผ็ดให้เลือกตั้งแต่ 10% 20% และ 30% ใส่ผัดผักกลิ่นหอมมีความเผ็ดร้อนถึงใจ อุมะคาระทันเมง ที่มาพร้อมผัดผักและเพิ่มความรสจัดของตัวราเมงด้วยเต้าหู้มา อาโอบะราเมง อีกเมนูที่คนสั่งเยอะมากเพราะเหมาะสำหรับคนไม่ทานเผ็ด ทงคัตสึราเมง น้ำซุปกลิ่นหอมที่ทำมาจากซุปกระดูกหมู มีให้เลือกถึง 3 แบบทั้งซุปเกลือ ซุปโชยุ และซุปมิโซะ อาหารทานเล่นทางร้านก็มี เกี๊ยวซ่ากรอบเนื้อแน่น ไก่คาราเกะ พูดมาเยอะแล้วไปลองชิมกันเลยครับ
มันเยอะมากเนี่ยอธิบายให้พ่อกับพี่พอฟังหน่อยสิ
เออคืออะไรบ้างจ๊ะ
ค่ะ เริ่มจากด้านนู้นเลยค่ะเป็น signature ของร้านค่ะตัวนี้เป็นอุมะคาระค่ะตัวนี้ค่ะจะ
จ้า อืม
base ด้วยตัวซุปมิโซะค่ะเป็นมิโซะทันเมนคือเราเอาไปผัดก่อนเป็นน้ำซุปผัดกับหมูแล้วก็ผักค่ะตัวนี้ค่ะเป็นเต้าหู้ค่ะเป็นซอสเต้าหู้เผ็ดให้รสชาติเผ็ดกลางค่ะ
กลิ่นมันหอมมันหอมนัวนะพ่อมันมีความหอมนัวแต่นัวจากอะไรไม่รู้น่าจะเป็นเหมือนเต้าหู้แล้วก็แบบน้ำซอสความนัวผักอะไรอย่างเงี้ย
อืม ไอ้นี่กินเก่งโอ้โหนี่เฮ้ย
อ
สาวได้ว่ะเฮ้ยเขาชอบนะเวลาคนที่กินแบบเสียงดังแบบเนี้ย
ื ม หอมพ่อ
เออ
นุ่มแต่ก็มีความแบบสู้ฟันนิดหน่อย แล้วก็มีความแบบมันดูดน้ำแบบน้ำซุปเข้าไปกับตามซอกเส้นอย่างเงี้ยมันทำให้กินเข้าไปแล้วมันรสแบบมันพอดีกันเลยอ่ะ
อืม อุ้ยเข้าตรงซอกเส้น
อืม
โอ้โหดูมันซดน้ำสิ
อื ม
ตัวนั้นจะเป็นอาโอบะราเมงค่ะ
ที่บอกเมื่อกี้
เอาบาราเมง่
ใช ค่ะเป็น double soup ค่ะเป็นซุปหมูนะคะผสมกับซุปปลาแห้งค่ะ ตัวนี้เป็นซาวน่าราเมงค่ะเป็นแบบเผ็ดตัวนี้จะเป็นรสชาติเผ็ดร้อนค่ะความเผ็ดจะอยู่ที่เลเวล10
ดูเผ็ดแน่ๆ เผ็ดร้อน
20 30อันนี้เลือกได้ด้วยค่ะ
ต้องลองต้องลองต้องลอง
แต่ดูดุเดือดมากพ่อ
เอออันนี้เลเวลเท่าไหร่ครับ
30ค่ะเผ็ดที่สุดเลยก็จะมีความข้นของพริกมาก
โอ้ เดี๋ยว
อ๋อ
ใช่
ก่อนพริกที่เอามาใส่มันเป็นพริกอะไรอะลูก
เป็นพริกญี่ปุ่นค่ะเป็นพริกป่น
แล้วน้ำมันข้นมากเลยคือไม่มีน้ำมันกึ่งจะแห้งๆแล้วปะ
อืม
ใช่ค่ะ
อุ้ยเผ็ดไหมเนี่ย
เหมือนตัวพริกเขาจะดูดน้ำซุปไปเรื่อยๆอะค่ะใช่
ถามว่า คือพริกญี่ปุ่นเขาอะฮะมันซึมเข้าไปในเส้น
อืม
เนี่ยเส้นเนี่ยซึมเข้าไปหมดเลยอะ
เนอะ
ถามว่าถ้าไม่ทานเผ็ดจะคิดว่าให้นี่เผ็ดไปแต่คนไหนถ้าเป็นคนทานเผ็ดนะผมว่าเป็นความเผ็ดที่เราสู้ได้เราสู้ได้
กำลังสู้ตายได้แล้วปกติพ่อกินเผ็ดไหมเวลา
กินเผ็ด
อ๋อเหรอพ่อก็ว่าสู้พ่อสู้ได้อยู่เนาะ
เราสู้ได้เราสู้ได้สู้ได้
อืม นี่
ไม่มีปัญหา
ถ้าสมมติเผ็ดเผ็ดมากๆนี่เรามีอันนี้
เออมีแล้วก็แก้มั้ย
มีเครื่องเคียงค่ะเป็นเกี๊ยวซ่าคาราเกะค่ะแล้วก็
จะมี
อืม
ทาโกยากิ ตัวนี้ค่ะสุดท้ายเป็นทงคตสึราเมงค่ะตัวนี้จะเป็นแบบชิโอะค่ะคือซุปเกลือ ตัว base เขาค่ะจะเป็น base ทงคตสึก็คือเป็นซุปกระดูกหมูค่ะแล้วปรุงรสด้วยซุปเกลืออีกทีหนึ่ง
ก็คือ basic basic
ใช่ค่ะจะเป็นแบบ original เลย
อ๋อขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
แต่หนูว่าอันเนี้ยมันดูแบบถึงมันจะ basic แต่หนูว่ามันมีความแบบความน่าจะดีอ่ะ
อืมหอม
หนูว่านะ
ดูน้ำก่อนนะ
ว้าว ฟินเหรอฟินเหรอพ่อ
เฉียบเฉียบเฉียบ
โอ้เส้นละพ่อเส้น
แล้วดูเส้นนะเส้นนี่เส้นนะ
โอ้โหเส้นดูดีมากอ่ะ
ดูนะดูนะ
ว้าวว้าวว้าว
มันจะออกนุ่มๆแล้วก็รสชาติมันดีอ่ะคือมันกลมกล่อมอ่ะ
เออ เออ
แล้วก็มันเคี้ยวง่ายแล้วสำคัญคือ มันหอมมันอร่อยอ่ะ
ร้านราเมงริกิตั้งอยู่โครงการชิครีพับบิกสาขาราชพฤกษ์เมนูเด็ดก็คือสาวหน้าราเมงไซส์ธรรมดาราคา240 บาท อุมะคาระทันเมงไซส์ธรรมดาราคา230 บาทบะราเมงไซส์ธรรมดาราคา210 บาททงคัตสึราเมงไซส์ธรรมดาราคา180 บาท นอกจากนี้ยังมีซูชิคันดะที่อยู่ในเครือเดียวกันมีซูชิมากมายหลายแบบที่คัดปลาสดๆหวานๆมาให้ลองทาน ร้านเปิด2รอบ 11 โมงครึ่งจนถึงบ่าย 2 ครึ่งและ 4 โมงครึ่งจนถึง 2 ทุ่มหยุดทุกวันพุธใครที่ผ่านมาแถวนี้อย่าลืมมาแวะกินกันนะครับ
โอ้โหอร่อยมากอิ่มมากครับโปรตอนนะฝากร้านหน่อย
ได้เลยค่ะ ก็จะเป็นราเมงลิกินะคะ แล้วก็จะมีซูชิคันดะค่ะ ตั้งอยู่ในห้างชิครีพับบิกค่ะ ถนนราชพฤกษ์นะคะ
เนื่องจากราเมงริกิเนี่ยเป็นร้านเด็ดร้านอร่อยทางไส้กิ่วก็เลยให้ป้ายไปเลยจ้า
ขอบคุณค่ะ
confirm แล้วนะว่ามันสุดปัง พอร้านต่อไปของเรา
ครับ
มันจะแบบเข้ากับปากเข้ากับจิตวิญญาณของเรามาก
มันคืออะไรอะ
ข้าวหมกไก่
ข้าวหมกไก่
ใช่
พ่อชอบอยู่แล้วเรื่องไก่
นั้นไปกันเลยนะพ่อนะ
ได้เลย
ไปเลยจ้า
ว้าว
ว้าว
มันนุ่มแล้วเคี้ยวไปมันมี texture ข้าวเขาหุงมาดี ไม่แห้งไม่แฉะพอทานกับหอมเจียว
สนับสนุนโดยค่ายเพลงมโหรีมิวสิก GOFX ครับสำหรับนักลงทุน
ร้านนี้เลยจ้าสวัสดีจ้าพี่แม
เออ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
มีอะไรถ้ามาถึงบางโดนข้าวหมกไก่แล้วต้องกินเลยไหมคะ
ค่ะเป็นข้าวหมกกระด้งค่ะ
ฮะ
ก็จะได้เป็นถาดใหญ่ทานสี่คนทานค่ะ
คือ 4-5 คนทานได้หมดเลยฮะ
ใช่ใช่ก็จะมีเป็นไก่กอและไก่ทอดแล้วก็ไก่เหลืองค่ะ
นี่ก็ต้องกินเหมือนกันถูกไหม
ใช่ค่ะ ใช่ ก็จะอยู่ในเซตมาเลย
ร้านนี้มีชื่อว่าข้าวหมกไก่บังดล เป็นร้านชื่อดังของภูเก็ตที่มีสูตรตกทอดกันมาอย่างยาวนาน เมนูที่ทางร้านแนะนำก็จะมีเซตข้าวหมกไก่กระด้งที่ประกอบไปด้วยข้าวหมกที่หอมเครื่องเทศไก่ทอดไก่ต้มไก่กอและ เซตข้าวยำน้ำบูดูกระด้งเป็นข้าวยำที่ประกอบไปด้วยผักผลไม้หลายชนิดซุปเนื้อเปื่อยที่ใช้เนื้อน่องลายมาต้มกับเครื่องเทศ ข้าวหมกเนื้อไก่กอและย่างขนมจีนน้ำยาไตปลาน้ำยากะทิไข่ปลาเยอะผักเยอะจัดหนักจัดเต็มและสลัดแขกอยากรู้ว่าจะอร่อยแค่ไหนไปชิมกันเลยครับ
มาแล้วค่ะพ่อ นี่คืออาหารที่มาเป็นกระด้งกระด้งแล้วก็กระด้งเลย มันมีอะไรยังไงบ้างครับพี่แหม่มแบบ present สี
ค่ะเซตหน้าพี่ป๋องก็จะเป็นข้าวหมกไก่กระด้งค่ะใช่แล้วก็จะมาคู่กับซุปปลาหมึกค่ะ
เอาด้านนี้ก่อนนะด้านนี้ก่อนนะ มีอันนี้คือไก่กอและแล้วก็ไก่เหลืองแล้วก็ไก่ทอด
ไก่กอและค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ไก่ทอด 2ชิ้นไข่ต้มด้วยค่ะ
นี่คือน้ำจิ้มเขียวที่เรากินข้าวหมกไก่ถูกไหม
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็สูตรใต้ก็จะเป็นน้ำจิ้มแดงค่ะถ้าคนใต้จะทานกับน้ำจิ้มแดง
อ๋อ
อ่ะพ่อลองอันที่นี้เลย
ได้
ข้าวหมกไก่
น้ำจิ้มเราคุ้นเคยนะผมราดไปก่อน ดี สีเหลืองถูกต้องเป๊ะๆสีนะเอาสีข้าวนะเป๊ะข้าวเขาหุงมาดี ไม่แห้งไม่แฉะพอทานกับหอมเจียว ไก่ทอดทอดกำลังดีสำคัญคือหนังไก่เค็มนิดๆแล้วพอกินไปพร้อมกับเนื้อไก่อ่ะ มันพอดีกัน โอ้
ไก่นุ่ม แล้วมันกะทิเนี่ยมันแตกคลุกเข้าไปกับไก่อ่ะเครื่องแกงจะแบบเผ็ดน้อยๆออกหวานๆเลยอ่ะ
ดูฮะดูชิ้นเนื้อครับเป็นก้อนๆนะนี่ กลิ่นเครื่องเทศออกแขกๆแล้วก็มีความเปรี้ยวๆเปรี้ยวเผ็ดเปรี้ยว
ไว้ตัดกับรสชาติข้าวหมกค่ะ ปลาป่นพริกป่น
พริกป่นปลาป่นตะไคร้
ใบมะกรูด
โอ้ยปลา
น้ำบูดูอ่ะมันนัวแต่ว่าความเป็นน้ำบูดูก็ยังอยู่อ่ะพ่อ
ผมขออนุญาตไปที่ข้าวหมกเนื้อดีกว่า
ค่ะ
ว้าว
มันนุ่มแล้วเคี้ยวไปมันมี texture แล้วก็เคี้ยวง่ายอร่อย
ส่วนข้าวก็หอมเป็นมาตรฐานของเขา
ค่ะ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
เลยอุ้ยดีเนาะ
ถ้าเบื่อไก่แล้วก็สั่งเนื้อดู
ลอง เนอะ
ค่ะ
นี่พ่อ
คืออะไรหรือ
ขนมจีนแกงไตปลาตา ปลาเขาอะมาเป็นตอน
ค่ะปลาเป็นชิ้น
ผักเขามาแบบเป็นดุนๆเลย
มาทางนี้บ้างนะครับทุกท่านครับ
สลัดแขก
สลัดแขกนะครับดูน้ำก่อนดูน้ำราดน้ำราด
คำนั้นอร่อยมากได้อยู่ไหมพ่อ
สำหรับร้านข้าวมันไก่บังดลตั้งอยู่ตรงซอยติวานนท์ 45 เมนูเด็ดที่ต้องสั่งก็คือเซตข้าวหมกไก่กระด้งเซตข้าวยำน้ำบูดูกระด้ง 299 บาท ซุปเนื้อเปื่อย 129 บาท ข้าวหมกเนื้อ 89 บาท ไก่กอและย่างไม้ละ 25 บาท ขนมจีนน้ำยาไตปลาน้ำยากะทิและสลัดแขก 59 บาท ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ 9 โมงจนถึง 5 โมงเย็น รีบมาตามความอร่อยกันได้นะครับ เด็ดจริงๆ
ปรบมืออยากจะบอกน้องแหม่มว่าที่ร้านน้องแหม่มเนี่ย อะไร
ตบมือไม่ไหวจ้า
ฝากร้านหน่อย
ค่ะก็แหม่มขอฝากร้านนะคะบางดนข้าวหมกไก่ทอดค่ะก็จะมีเป็น LINE MAN แล้วก็โรบินฮูดนะคะส่วนโทรก็จะเป็น 0844431134 ค่ะ
มันอร่อยนะพ่อเนอะจนมันอดใจไม่ไหวเพราะฉะนั้นทางรายการไส้กิ่วให้ป้ายประกันคุณภาพไปเลยจ้า
เย้ อร่อยมากน้องแหม่มอร่อยมาก
ขอบคุณ
ขอบคุณพี่แหม่มมากๆนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
แต่ว่าภารกิจของหนูกับพ่อมันยังไม่จบ
ยัง
เพราะเรายังต้องมีอีกหนึ่งร้านค่ะไปกันต่อเลยดีกว่า
มาดิครับ
น่ากินมาก
มีกล่องน่ากินว่ะ เราไปโปะที่ข้าวอ่ะเป็นไง
ไม่แย่เลยอร่อยมากด้วย
สนับสนุนโดย GOFX ครับสำหรับนักลงทุน
พ่อจ๋าสวัสดี
สวัสดีครับ
พ่อรู้ไหมว่านี่คือที่สุดของโปรแกรมในวันนี้
อย่าบอกนะว่าหนุ่มหล่อคนนี้คือแฟนของลูก
เต้งบอกพ่อไม่ดีว่าเราเป็นอะไรกันมา
พี่น้องกันครับ
เป็นลูกค้าค่ะ เขาเป็นเจ้าของร้านนี้เนื้อล้วนล้วนสาขาเมืองทองธานีตลาดบุญเจริญเย้ เธอ
แล้วร้านนี้มันมาได้ยังไงเปิดมานานหรือยัง
คือเปิดได้ประมาณ 3 เดือนแล้วครับผม อันนี้จะเป็นสาขาแฟรนไชส์ครับ ส่วนตัวผมคือชอบทานเนื้ออยู่แล้วครับ แล้วก็ได้ไปเจอรีวิวว่าวากิวหลักร้อย แล้วผมก็เลยได้ไปลองทานที่สาขาแรกคือสาขาตลาดหัวมุมครับ แล้วก็เลยชอบ พอผมชอบก็เลยรู้สึกว่าอยากให้แถวบ้านมีร้านเนื้อดีๆบรรยากาศแบบเหมือนญี่ปุ่นแบบนี้ ก็เลยซื้อแฟรนไชส์มาเปิดครับผม
อ๋อแสดงว่าที่เขาบอกว่าเนื้อ สุดปังราคาหลักร้อย
ใช่ครับผม
เราจะหากินเนื้อสุดปังราคาหลักร้อยอย่าง A5 ในราคาหลักร้อยเนี่ยหรอ
ใช่ครับผม
ปังเลย
เออ
เราก็ต้องไปดูกันหน่อยว่าเขาเป็นยังไงอ่ะเข้าไปดูกันเลยจ้า
จัดมาสิคร
ได้ครับผมเชิญเลยคัรับ
บ
ร้านนี้มีชื่อว่าเนื้อล้วนล้วน สาขาเมืองทองธานีเป็นร้านของคนรักปิ้งย่างสไตล์ญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟเนื้อวากิวพรีเมียมในราคาหลักร้อย เมนูแนะนำก็คือเนื้อไทยวากิวที่มีให้เลือกถึง3เซตประกอบไปด้วยใบพายพรีเมียมเสือร้องไห้พิคานย่าสันคอพรีเมียมสันในหั่นเต๋า สะโพกแต่ละส่วนคัดมาอย่างดีสไลด์บางพอดีคำทานง่ายรสชาติดีสุดๆทามาจิ striploin A3 คุโรเกะวากิว ribeye A4 เนื้อซานุกิ olive วากิว striploin A4 และคาโกชิมะ chuck loin A5 ทีเด็ดคือน้ำจิ้มที่มีให้เลือกทั้งน้ำจิ้มบาร์บีคิวพอนสึยูสุ น้ำจิ้มแจ่ว และที่ขาดไม่ได้พริกไทยกำปอดจากกัมพูชาที่ขึ้นชื่อว่าเป็นพริกไทยที่ติด1 ใน 3ของโลกและเกลือหิมาลายันฟรี อยากรู้ว่าเด็ดขนาดไหนไปลองกันเลย
เราควรจะเริ่มจากเนื้อส่วนไหนก่อน
จ้า
เริ่มจากที่เป็น A3 ก่อนแล้วกันครับผม
โอเค
อันนี้จะเรียกว่าพาจิมะวากิวครับเป็น A3 ครับผมเป็นเนื้อนำเข้ามาครับผมเป็นเนื้อญี่ปุ่นครับ
โอ้โห คือเนื้อมันนุ่มมากอะแล้วพอไปแตะกับไอ้เกลือนะเกลื
เกลือหิมาลัยชมพูกับสีดำครับผม
อฮิมาลัย ชมพูเนี่ยมันก็มีเค็มๆนิดๆนะคุณบอกนะชิ้นต่อมาดีกว่า
ชิ้นต่อมาจะเป็น A5 ครับผมที่เป็น A5 ที่นุ่มขึ้นมาหน่อยเพราะว่าตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่า secondary cut ครับผมจะเป็นคัต2คาโกชิมะ A5 ครับผมจะเป็นชักโลครับส่วนสันคอครับผม
อ๋อสันคอ เหมือนเราได้ขึ้นสวรรค์มันเหมือนมันละลายเข้าไปในปากเลยอ่ะ
จะในถาด A5 จะมีวาซาบิดองด้วยนะครับผมกินคู่กับตัวเนื้อครับผม
กัดลงไปนะ
อืม
แม่กลิ่นหอมของเนื้อที่มันโดนความร้อนนะพ่อ
ใช่ใช่
แล้วมันก็ไปเจอไอเนื้อที่นุ่มกว่าก็คือไอเนื้อที่มันยังไม่ได้สุกดีอ่ะแล้วน้ำมันมันกลวงกันอ่ะ
อืม คือมันนุ่มจริงๆนะมันนุ่มจริงๆนะมันนุ่มแบบบอกไม่ถูกแต่มันนุ่มมันนิ่มมัน
ต่อไปดีกว่าค่ะ
ต่อไปจะเป็นตัวคุโรเกะครับผมตัวนี้จะเป็น A4 ครับผมเขาจะเรียกว่าตัว prime cut ครับผมตัวนี้จะเป็นส่วน ribeye ครับ
โอ้ยชิ้นนี้รสหนูจะถนัดแบบนี้ แบบไม่ต้อง ฉ่ำมากนี่หนูชอบแบบให้มันแทรกๆสวยๆแบบนี้ไม่ชอบอะไรมัน
เราจะมีติดมันแน่นอน
อันนี้จะเป็นวาซาบิดองที่เขาบอกว่ามันวางแนวแล้วมันจะเลิศ
อย่าอิจฉาอย่าอิจฉา ทางบ้านอย่าอิจฉาครับ อย่าอิจฉาเด็ดขาด
มันเริงระบำไหมพ่อมันเริงระบำในปากนะมันยั่วไหมโอ้มันเด้งดึงเหรอพ่อมันเด้งดึงโอ้มันขนาดนั้นเลยเหรอพ่อโอ้ยโอ้ยโอ้ยอายเมียไหมหรืออายประชากรที่อยู่ทางบ้านไหมแล้วอันนี้คืออะไรเอ่ยอันนี้
ตัวนี้จะเป็นไทยวากิวครับผม
มันจะลดขนาดไหนต้องมาอยู่ในปากแน่จ้า
ใช่
ไปพ่อ
จัดมาสิครับขออนุญาตนะ
อันนี้ดูรส มันต้องแต่งตันละ
อันนี้จะ
ว้าว
เป็นส่วนเสือร้องไห้ครับผม
โอ้ยกระเด็น ตากิมา
ปิงปองน่ากินว่ะ เราไปโปะที่ข้าวอ่ะเป็นไง
ไม่แย่เลยอร่อยมากด้วย โอ้ยรับกับลิ้นมาก รับกับลิ้นเลย ไม่แย่
เฮ้ยโอเคนะ
คุณอาจจะเป็นว่าดูลายดิอ่ะทุกคนมาดูลายนี่ แล้วมันโดนเข้าไปนี่อันนี้ขอเป็นน้ำจิ้มแบบบาร์บีคิวนะครับ เอาจริงนะ ไปญี่ปุ่นมาก็เลิศก็บ่อยนะแต่ประเทศปิดแบบนี้พ่อ มาเมืองทองค่ะ
แต่ปิงปองเรายังไม่ชิมอันนี้
เอ้าอันนั้นอะไรอ่ะยังไม่รู้หรอว้ายขอหน่อย
ตัวนี้จะเป็นไฮไลท์ของทางร้านครับผมตัวนี้จะเป็นซานุกิ olive วากิวครับผมตัวนี้จะเป็นเนื้อตัวที่จะให้น้องวัวทานผลมะกอกก่อน400 วันก่อนนำมาเชือดครับผม
ฮะ อะไรพ่อ
ปิงปองกิน นี่ก่อน มันแตกในปากอ่ะ เห็นด้วยใช่ไหม เนี่ยเราไม่ได้จิ้มอะไรเลยนะ
ร้านเนื้อล้วนๆเมืองทองธานีตั้งอยู่ที่ตลาดบุญเจริญเมนูแนะนำก็จะมีเซตเนื้อไทยวากิวราคาเริ่มต้นที่289 บาททามาจิ striploin A3 80-100 กรัมราคา219 บาทคุโรเกะวากิว ribeye A4 170-200 กรัมราคา650 บาท สานุกิ olive วากิว striploin A4 470 บาทต่อ100 กรัม และคาโกชิมะชักรอย A5 150 กรัม 550 บาท ร้านเปิด 5 โมงครึ่งจนถึง 5 ทุ่ม หยุดทุกวันจันทร์ อร่อยคุ้มแน่นอน รายการไส้กิ่ว รับรองเลยครับ
เอาไปเลย ยังไงนะคะ ติดตามชมรายการของเรานะคะ รายการไส้กิ่วอีกทีพ่อสามสวยอะ
ไส้กิ่ว
ทุกวันอาทิตย์ 4 โมงครึ่งทางช่อง GMM 25 นะคะ
และถ้าคนไหนที่ดูไม่ทันนะฮะ ไปติดตามได้ทางช่องทางออนไลน์ต่างๆนะมันจะเป็น Facebook นะฮะ YouTube Instagram หรือว่า TikTok ได้เลยนะครับ
ใช่จ้าเอาวันนี้ขอบคุณพ่อมาก
ขอบพระคุณครับ
ไปแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ไส้กิ่วสัปดาห์นี้ เราจะพาไปทานร้านอาหารเด็ดย่านนครปฐมกับพ่อปองและเจนนิเฟอร์คิม
เป็นไง ไม่กินไม่ได้ว่ะ
ติดตามได้ในรายการไส้กิ่ววันอาทิตย์ที่ 16 พฤษภาคม เวลา 4 โมงครึ่งทางช่อง GMM 25